สวัสดีน้องๆทุกคนครับ เตรียมพบกับคณิตศาสตร์ ติวสอบเข้าม.4 100 ข้อ 100 วันครับ ต่อไปข้อที่ 43 นะครับ คราวนี้ครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ อยู่ในครึ่งวงกลมด้วย โอเคนะ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 โจทย์ลักษณะแนวประยุกต์ครับ ลองดูซิ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 ครับแต่ว่ารัศมีก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ รัศมีก็ต้องครึ่งหนึ่งโอเคไหมครับ นะรัศมีก็เหลือ 20โอเคไหม นะไม่ยาก และตรงนี้ล่ะวิเคราะห์ออกไหมรัศมีเป็น20แล้วเนี่ย จะหา ด้านอื่นๆยังไงดี ถามหาความยาวเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะมันอาจจะดูเหมือนผืนผ้าแต่มันคือจัตุรัสนะครับ นะ คราวนี้ ยังไงดี รัศมี20น้องเห็นรัศมีอีกไหม เห็นรัศมีตรงไหนอีก ค่อยๆดูดีๆรัศมี อยู่ตรงไหนอีกตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับนี่ก็รัศมีนะ รัศมีตรงนี้ก็เป็น20ตรงไหนอีก เห็นรัศมีอีกไหม ตอนนี้ก็เป็น20อีกเหมือนกันนะครับ โอเคนะ ทีนี้ สังเกตอะไรไหม จะหาตอนนี้เราหาด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้วนะ หายังไงล่ะ คิดสิคิดออกไหม จะหาด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสยังไงดี ก็ต้องพีทาโกรัสครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ต้อง x เรายังไม่รู้ยาวเท่าไหร่เนาะ โอเคไหม คราวนี้ตรงนี้ x ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งเนาะเป็น x ส่วน2โอเคไหมครับ นะเพราะว่าตรงนี้มันก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับโอเคไหมครับถึงรัศมีพอดีนะครับ แล้วน้องก็ใช้พีทาโกรัสได้เลยนะครับ ก็คืออะไรครับ x กำลังสองบวก x ส่วน2กำลังสองก็จะเท่ากับพีทาโกรัสครับ20กำลังสองโอเคไหมครับ นะ ได้เท่าไหร่ครับ ก็เป็น x กำลังสองบวก x กำลังสองส่วน4เท่ากับ400ครับ ตอนนี้น้องก็เอา4คูณตลอดเลยก็ได้ครับ ก็เป็น 4x กำลังสองบวก x กำลังสองเท่ากับ 1,600 นะครับ นะก็เป็น 5x กำลังสองเท่ากับ 1,600 แต่ว่า x กำลังสองได้อะไรครับ 5 35เหลือ1 320นะครับ x เดียวก็เลยเท่ากับรูท320นะครับโอเคนะ รูท320ครับ ถอดรูทได้เท่าไหร่ครับ นะ16คูณ2เป็น32เนาะ แล้วก็คูณ10 10ก็คืออะไรครับ10ก็คือ2คูณ5โอเคนะ ตอนนี้ก็ คูณเลข16ถอดรูทออกมาได้4นะครับ2ตัวก็ออกมาได้2ก็เป็น8รูท5โอเคไหมครับ นะ เข้าใจไหม x ตรงนี้ได้8รูท5ครับ คราวนี้มันมีหาเส้นรอบรูปเนาะ8รูท5มีกี่ด้านครับ จัตุรัสก็ต้องเท่ากันทุกด้านนะครับโอเคไหมครับ เป็นข้อนี้ก็8รูท5คูณด้วย4นั่นเองโอเคไหม เป็นเส้นรอบรูปก็เลยได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ32รูท5นั่นเองโอเคนะ ไม่ยากนะ จัดรูปฝึกวิเคราะห์ดีๆครับมองมุมนี้ลากไปตรงนี้ได้รัศมีนะลากมาตรงนี้ ก็ต้องยาวเท่ากันนะอะไรเงี้ยนะฝึกวิเคราะห์ให้ดีครับ โอเคนะ แล้วพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับเตรียมสอบม.4 100 ข้อ 100 วันสู้ๆกันนะครับน้องๆครับสวัสดีครับ คุณหยิบกาให้โอเค